เรื่องของภาษีที่ทรัมป์ตั้งขึ้นมาแบบปัจจุบันทันด่วน ให้ความสำคัญกับการปรับตัว อย่ารีบตื่นเต้นบางอย่างมันมีประโยชน์ ภาษาอังกฤษมันมีประโยคนึงคือ blessing in disguise เขาเรียกว่าของดีที่ซ่อนเร้น คือมันมาเหมือนข่าวร้ายอะแต่มานั่งคิดอีกทีมันดีนี่หว่าภาษีจากต่างชาติเนี่ยเป็นตัวทำให้เราทำลายการผูกขาดในประเทศไทยได้มาตลอดเลย ตอนนี้อเมริกากำลังบังคับว่าเขาไม่ได้อยากได้เงินภาษีนะเขาอยากให้ซื้อของเขามากขึ้น ถ้าเกิดเราบอกว่าข้าวโพดเนี่ยดีถือโอกาสเอาเข้ามาเลย แต่เราซื้อเพิ่มแล้วเรามาเพิ่มมูลค่าได้ เพราะข้าวโพดที่ซื้อมามาแปลงเป็นอาหารสัตว์กลายเป็นปศุสัตว์กลายเป็นสินค้าทั้งขายเป็นเนื้อทั้งขายเป็น process ที่ได้ราคาสูงกว่า เพราะฉะนั้นสรุปแล้วไทยในโลกเนี่ยก็คือประเทศที่มีความสามารถในการเอาตัวรอดที่สุดประเทศหนึ่ง คนไทยชอบสภาวะที่เราสามารถจะม้วนตัวออกจากสถานการณ์ได้ เป็นคนเก่งในการที่จะหาทางเลือกในขณะที่ชีวิตไม่มีทางเลือก อะไรที่ว่าแน่ๆเนี่ยมาเจอภาวะไร้อุดมการณ์ของเมืองไทยในแพ้หมด เพราะมันจับไม่อยู่ ประเทศไทยก็เลี้ยงตัวอยู่ท่ามกลางกฎเกณฑ์ของมหาอำนาจกับการทำตามกฎบัตรสหประชาชาติไม่เผชิญหน้า ไม่ชอบความตึงเครียด เวลามีความตึงเครียดแล้วจะพยายามทำให้เกิดความสงบแล้วก็ระงับไป คือโลกเนี่ยมีประเทศต่างๆ ด้วยกันประมาณ 200 ประเทศ ส่วนใหญ่ของประเทศเหล่านี้อยู่ภายใต้สิ่งที่เรียกว่ากฎบัตรสหประชาชาติ ก็คือภายใต้องค์การสหประชาชาติ ทุกคนก็คิดว่าโลกก็จะมีหลักเกณฑ์ ก็คือเอากฎบัตรเนี่ยเป็นรัฐธรรมนูญของโลก แต่ปรากฏว่าโลกมันมีอีกอย่างหนึ่งขึ้นมาด้วยคือมหาอำนาจ มหาอำนาจตรงนี้คือประเทศที่เมื่อมีอำนาจแล้วเนี่ยต้องการให้ประเทศอื่นๆนั้นเดินตามความคิดความเชื่อวิถีสไตล์ของตน นี่คือการใช้อำนาจของมหาอำนาจ ไม่ใช่เรื่องนิวเคลียร์ไม่ใช่เรื่องของการตักตวงทรัพยากรไอ้นั่นมาทีหลังสิ่งแรกคือต้องการจะแผ่อิทธิพลด้านวัฒนธรรมอัตลักษณ์ของตัวเองเนี่ยลงไปที่ประเทศซึ่งมีอำนาจน้อยกว่าก่อน เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ยุคโรมันมาจนถึงสหรัฐอเมริกา ซึ่งตอนนี้กำลังชักเขย่อกันอยู่กับจีนว่าใครจะมีอำนาจในฐานะมหาอำนาจของโลกใครสามารถที่จะแผ่อิทธิพลไปถึงประเทศที่เล็กกว่าได้มากกว่ากัน ถึงได้เป็นสงครามเรื่องการสื่อสาร เนื่องจากว่ามันกลายเป็นวิธีการแผ่อำนาจในปัจจุบัน มันไม่ใช่การส่งเรือรบไปยึดเมือง ไม่ใช่นโยบายที่เรียกว่านโยบายเรือปืน ก็คือไปตั้งกองทัพเรือเอาปืนจี้เข้าไปที่เมืองหลวง ประเด็นก็คือว่าในโลกปัจจุบันนี้เนี่ยมันก็เลยมีการแข่งขันระหว่างวัฒนธรรมมหาอำนาจกับวัฒนธรรมของสหประชาชาติ แต่ตอนนี้ชัดเจนแล้วว่าวัฒนธรรมสหประชาชาติแพ้ มีกลไกครบหมดทุกอย่าง มีรัฐสภาโลกก็คือที่ประชุมสมัชชาใหญ่สหประชาชาติ มีรัฐบาลโลกที่เรียกว่าคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ แม้แต่สหรัฐอเมริกาซึ่งประกาศตนเองว่าเป็นมหาอำนาจเดี่ยวของโลกตั้งแต่ที่โซเวียตสลายไปเหลือรัสเซียเนี่ยก็ยังอยู่ในสหประชาชาติ แต่ไปใช้อำนาจผ่านตรงนั้นด้วย เช่นว่าทูตของสหรัฐประจำสหประชาชาตินั้นเป็นหนึ่งใน 5 ประเทศที่เรียกว่าสมาชิกถาวร มีสิทธิที่เรียกว่ายับยั้งมติหรือสิทธิในการวีโต้แต่ว่าโลกทั้งโลกเนี่ยคิดมายังไงก็ตาม ถ้า1ใน 5นี่บอกว่าไม่เอาก็ตกสหรัฐก็เป็นหนึ่งในประเทศนั้น ประเทศไทยของเราเนี่ยคือหนึ่งในประเทศที่ไม่ใช่มหาอำนาจเราไม่มีอาวุธนิวเคลียร์เราไม่ใช่ประเทศที่ ต้องการจะแผ่อิทธิพลไปยังประเทศเพื่อนบ้านหรืออย่างน้อยพฤติกรรมเราก็ไม่ได้แสดงอย่างนั้นเราเป็นประเทศขนาดกลางขนาดกลางด้านการเมืองขนาดกลางด้านเศรษฐกิจขณะเดียวกันเราก็มีประชาชนที่ดูเหมือนว่าจะมีแนวคิดตรงกับรัฐมาตลอดเรียกว่า non confrontational คือไม่เผชิญหน้าไม่ชอบความตึงเครียดเวลามีความตึงเครียดแล้วจะพยายามทำให้เกิดความสงบแล้วก็ระงับไปในขณะที่หลายประเทศใช้ประโยชน์จากความเครียดเช่นปากีสถานเนี่ยใช้ความขัดแย้งกับอินเดียในการสร้างหน่วยงานข่าวกรองที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกที่เรียกว่า ISI บางทีใหญ่กว่ารัฐบาลอีกนะเชื่อไหมว่า CIA ซึ่งเรานึกว่าใหญ่โตของสหรัฐอเมริกาต้องใช้บริการ ISI ไม่รู้กี่ครั้งโดยเฉพาะในภูมิภาคที่ CIA ไม่กล้าลงเองเช่นอัฟกานิสถานคือพูดง่ายๆว่าถ้าไม่มีอินเดียเป็นภัยคุกคามปากีสถานก็สร้าง ISI ขนาดนี้ไม่ได้เพราะบางประเทศใช้ประโยชน์จากความขัดแย้งประเทศไทยไม่ชอบเพราะคำถามที่ว่าประเทศไทยอยู่ตรงไหนในโลกต้องตอบว่าประเทศไทยก็เลี้ยงตัวอยู่ท่ามกลางกฎเกณฑ์ของมหาอำนาจกับการทำตามกฎบัตรสหประชาชาติอันนี้อันดับแรกก่อนอันดับ2คือในทางเศรษฐกิจประเทศไทยประกาศตัวเป็นทุนนิยมแต่ก็รู้ตัวดีว่าคำว่าทุนนิยมเนี่ยมันแข่งว่าใครทุนใหญ่กว่ากันถึงได้สามารถจะไปสร้างมูลค่าเพิ่มหรือทำซ้ำอีกหลายครั้งเพราะฉะนั้นประเทศไทยในฐานะนี้ก็คือต้องรับมือกันในทุนโลกอันสุดท้ายเนี่ยในแง่วัฒนธรรมเนี่ยผมมองว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มี resilient คือความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมสูงกว่าหลายประเทศหลายคนบอกว่าประเทศไทยเนี่ยวัฒนธรรมเราอ่อนแอหรือเปล่าทำไมเรารับของใครง่ายจังใครตื่นเต้นปั๊บเรารับแต่คนที่พูดลืมไปข้อหนึ่งว่าคนไทยรับแล้วไม่ใช่รับเราเอามาหมดนะบางทีตื่นเต้นแป๊บเดียววางละเพราะฉะนั้นมันมีภาพลวงตาในประเทศไทยสำหรับบางศาสนาว่ากลืนคนไทยง่ายว่าอ่อนคนไทยเป็นคนที่โดยแกนกลางแล้วไม่ชอบมีความคิดอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างตายตัวคนไทยชอบสภาวะที่เราสามารถจะม้วนตัวออกจากสถานการณ์ได้เป็นคนเก่งในการที่จะหาทางเลือกในขณะที่ชีวิตไม่มีทางเลือกตรงนี้มันกลายเป็นนิสัยของประเทศด้วยในความรู้สึกของผมนะมันทำให้ประเทศไทยเนี่ยเลี้ยงตัวอยู่ได้ท่ามกลางสิ่งเหล่านี้พูดง่ายๆคือมหาอำนาจยุคนั้นน่ะคือยุคล่าเมืองขึ้นเนี่ยอังกฤษฝรั่งเศสดัตช์และยังมีสเปนหลายประเทศเอาประเทศไทยไม่อยู่เพราะประเทศไทยบอกว่ามานั่งคุยกันสิจะเอาอะไรประเทศไทยจะไม่บอกว่าเธอต้องทำเหมือนที่ฉันต้องการก่อนแล้วเดี๋ยวจะคุยกันพูดง่ายๆว่าเหมือนหนังสือของสตีเฟนโควีเรื่องนิสัย7อย่างที่ทำให้คนมีประสิทธิภาพจำได้ไหมดังเมื่อหลายสิบปีก่อนหนึ่งในนั้นคือคนมักจะชอบอ้างว่ามาเหมือนฉันก่อนสิเดี๋ยวฉันจะตามใจเธอคือตามใจฉันก่อนแล้วฉันจะตามใจเธอทีหลังประเทศไทยทำกลับข้างตลอดเพราะนั้นเราก็รอดมาได้แต่คำว่ารอดตรงนี้หลายคนก็บอกว่าเพราะประเทศไทยไม่ห่วงเรื่องเกียรติยศไม่ห่วงเรื่องศักดิ์ศรีไม่ห่วงเรื่องว่าจะถูกมองว่าเป็นลูกน้องหรือเป็นเจ้านายตรงนี้จะจริงหรือไม่ก็ให้เขาวิจารณ์แต่เราก็รักษาตัวเราเรื่อยมาเพราะฉะนั้นสรุปแล้วไทยในโลกเนี่ยก็คือประเทศที่มีความสามารถในการเอาตัวรอดที่สุดประเทศหนึ่งของโลกและหลายคนก็มองประเทศไทยว่าเพราะประเทศไทยเอาตัวรอดและเป็นเหมือนกับกระทะเทฟลอนเนี่ยคือไม่สามารถที่จะจับติดอ่ะมันไม่ติดก้นอ่ะมันทำให้อะไรหลายอย่างที่ผ่านมาแล้วมันผ่านไปอะไรที่ว่าแน่ๆเนี่ยมาเจอภาวะไร้อุดมการณ์ของเมืองไทยในแพ้หมดเพราะมันจับไม่อยู่คอมมิวนิสต์เคยบอกว่าเมืองไทยคอมมิวนิสต์ไม่ได้หรอกคนไทยรักสบายเกิน ครั้งหนึ่งกรมหมื่นนราธิปพงศ์ประพันธ์ท่านได้รับเลือกเป็นประธานสมัชชาใหญ่สหประชาชาติท่านก็นั่งอยู่ตรงกลางเลขาเขานั่งอยู่ด้านขวาแล้วตอนนั้นนี่เกิดการถกเถียงอย่างรุนแรงแล้วก็มีการเอ่ยบอกว่าเห็นไหมท่านประธานยังยิ้มให้ผมเลยกรมหมื่นนราธิปก็บอกว่าข้าพเจ้ายิ้มเป็นประจำอยู่แล้ว คือในบรรยากาศที่ทุกคนก็กำลังตึงเครียดจะเป็นจะตายคนไทยก็สามารถทำให้บรรยากาศมันไปอะไรกันก่อนได้คืออาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ดูเหมือนเล็กน้อยแต่ความจริงมันเข้ามาเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะในแง่ของความสัมพันธ์ในโลกว่ามันไม่ต้องเคร่งอย่างนั้นอย่างเดียวมันมีทางที่จะไปทางอื่นได้หรือเหตุการณ์ที่ใหญ่กว่านั้นก็มีหลายครั้งอย่างเช่นเรื่องของฝรั่งที่เข้ามาบังคับประเทศไทยเนี่ย uncivilized หรือว่าด้อยพัฒนาเพราะนั้นให้ฝรั่งเข้ามาทำให้เถอะฝรั่งจะมาดูเรื่องการปกครองเรื่องการศาลเรื่องการเศรษฐกิจพูดง่ายๆจะมายึดเอาเป็นเมืองขึ้นตั้งแต่ก่อนเบลริงละแต่เบลริงในเป็นสนธิสัญญาแรกเลยที่เรียกว่ากะจะเอาสิทธิสภาพนอกอาณาเขตมาเลยคือแปลว่าประเทศไทยเหลือแต่เปลือกข้าวเนื้อในไม่ให้เสร็จเลยโดยอ้างว่าอันนั้นก็ไม่ดีอันนี้ก็ทันสมัยไม่พอเรื่องการแต่งกายเรื่องการกินเรื่องอะไรฟันดำอะไรเงี้ยนะรัชกาลที่4เนี่ยก็เลยใช้วิธีนโยบายใหม่ก็คือว่าเอา you list มาเลยว่าอะไรที่ไม่ดีแล้วมาช่วยกันปรับด้วยกันคือพูดง่ายๆว่าเปลี่ยน turn the table เปลี่ยนคนที่มานั่งตัดสินเราเนี่ยกลายมาเป็นผู้ร่วมพัฒนาเลยแล้วสุดท้ายเราก็ไม่ได้เสียเอกราชใหญ่แต่ก็เสียเซาะตรงนั้นเซาะตรงนี้เวลาไปเจอนักเจรจาที่มันนักเลงหน่อยแต่สุดท้ายยังรักษาประเด็นใหญ่ไว้ได้เพราะว่าประเทศสยามหรือไทยเนี่ยทำให้คนนึกอยู่ตลอดเวลาว่าตกลงมาเอาอะไรที่มาเนี่ยจะมาเอาทรัพยากรไม่ใช่เหรอก็ค้ากันก็ได้ทำไมต้องมายึดเมืองขึ้นอ่ะถูกไหมจะมายึดเมืองไปทำไมในเมื่อจะเอาแค่งาไม่ใช่เหรอจะเอาแค่พริกไทยไม่ใช่เหรอจะเอาแค่ยางไม่ใช่เหรอเหล่านี้มันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าวิธีการอยู่ร่วมกัน เรื่องของภาษีที่ทรัมป์ตั้งขึ้นมาแบบปัจจุบันทันด่วนโดยอ้างว่าเพื่อลดการถูกเอาเปรียบจากโลกเราต้องพูดตั้งแต่ขั้นต้นเลยว่าเป็นสิ่งที่ไม่เป็นธรรมแต่คำถามต่อไปที่ตามมาติดๆคือว่าเราจะทำยังไงกับมันเพราะเขามีอำนาจมากกว่าเขามีสิทธิ์ที่จะทำอะไรที่ไม่มีเหตุผลก็ได้ และเราก็ยังต้องคบกับเขาอยู่เพราะว่ามันมีผลประโยชน์ร่วมกันมหาศาลเราต้องแยกพูดเป็นเรื่องๆอันดับแรกก็คือว่าเราจะคุยยังไงเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นคือภาษี 36% ซึ่งมันมากกว่าหลายประเทศเราเป็นหนึ่งใน60กว่าประเทศที่โดนมากกว่าคนอื่นเขาหนึ่งเขาโดน 10% ประเทศที่ไม่โดนมีน้อยเต็มทีอันที่2คือเราต้องมีอีกด้านหนึ่งที่คิดว่าจะใช้ประโยชน์ยังไงจากสภาพการที่เกิดขึ้นประเด็นแรกคือว่าเรื่องการเจรจาถ้าจะเข้าประเด็นเลยก็คือว่าทรัมป์เนี่ยเป็นคน personal เป็นคนทำอะไรส่วนตัวเพราะฉะนั้นด้านนี้ก็ว่ากันไปจะผ่านจากกระทรวงการต่างประเทศโดยเอาเอกอัครราชทูตเราที่ DC เป็นตัวแทนในการเจรจาผ่านกลไกใน DC เช่นสำนักงานผู้แทนการค้าสหรัฐหรือ USTR คุยกับกระทรวงพาณิชย์คุยกับกระทรวงการคลังเรื่องก็ว่ากันไปขอเจรจานัดคนนั้นคนนี้จะใช้เวลาเป็นปีขณะเดียวกันเราก็ต้องมานั่งดูว่าด้านความสัมพันธ์ส่วนตัวเราจะเข้าถึงทรัมป์ได้ยังไงบ้างการเข้าถึงทรัมป์เนี่ยหลายคนบอกว่ายากโอ้แต่ความจริงเชื่อไหมคนที่ไปขอเข้าพบทรัมป์ที่ DC เนี่ยโอกาสจะพบน้อยกว่าไปขอเจอทรัมป์ตอนไปตีกอล์ฟด้วยกันที่ฟลอริดาเพราะทรัมป์เขาขาย membership ของ Country Club ถ้าผม ได้ดูแลผมก็จะส่งคนไปสมัครสมาชิกสักจำนวนหนึ่งไปซื้อของเขานี่ธุรกิจเขานี่คืออันแรกวิธีการที่จะเข้าถึงเนี่ยเอาทั้งแบบที่เรียกว่า institutional คือเชิงสถาบันกับ personal คือส่วนตัวเอาทั้งคู่ไม่เสียเวลาทำไปเรามีคนเยอะอีกด้านหนึ่งคือด้านที่ใช้ประโยชน์ด้านที่ใช้ประโยชน์มากที่สุดคืออะไรเวลาเรามีภาษีอันนี้ไม่ใช่เรื่องที่มาคิดเดี๋ยวนี้นะเอาประวัติศาสตร์มาเป็นครูนะภาษีจากต่างชาติเนี่ยเป็นตัวทำให้เราทำลายการผูกขาดในประเทศไทยได้มาตลอดเลยเอาเรื่องเดียวกันแล้วกันข้าวโพดเนี่ยเมื่อก่อนนี่จะเอาข้าวเนี่ยหูยากมากทำให้อาหารสัตว์ของเราแพงพออาหารสัตว์แพงเราก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงปศุสัตว์ของเราในต้นทุนที่สูงชาวบ้านสู้บริษัทใหญ่ไม่ได้บริษัทใหญ่มีทางลดต้นทุนชาวบ้านไม่มีตอนนี้อเมริกากำลังบังคับว่าเขาไม่ได้อยากได้เงินภาษีนะเขาอยากให้ซื้อของเขามากขึ้นถ้าเกิดเราบอกว่าข้าวโพดเนี่ยดีถือโอกาสเอาเข้ามาเลยแต่เราซื้อเพิ่มแล้วเรามาเพิ่มมูลค่าได้เพราะข้าวโพดที่ซื้อมามาแปลงเป็นอาหารสัตว์แล้วกลายเป็นเนื้อกลายเป็นปศุสัตว์กลายเป็นสินค้าทั้งขายเป็นเนื้อทั้งขายเป็น process ที่ได้ราคาสูงกว่าพูดได้ง่ายก็คือว่าอันดับแรกคือเอาสินค้าที่ต้องซื้อจากสหรัฐโดยสภาพบังคับเอามาเป็นสินค้าทุนเพื่อต่อเติมให้มีกำไรขึ้นแล้วก็ขายได้มีตั้งเยอะอันที่2เนี่ยที่เราใช้ประโยชน์ได้ในเชิงนโยบายที่มันดูเหมือนไม่เป็นธรรมเนี่ยก็คือว่าในเมื่อเราโดนนโยบายไม่เป็นธรรมมันก็มีความด่วนหรือความจำเป็นที่ประเทศที่โดนด้วยกันต้องหันหน้าเข้าหากันอาเซียนโดนทุกประเทศที่โดนหนักที่สุดคือเวียดนามกัมพูชาและไทย3ประเทศสหรัฐเกือบจะให้ของขวัญนะสหรัฐกัมพูชาเวียดนามเนี่ยมันสายโซ่อุปทานเดียวเลยถ้าเราเอาตรงนี้มาทำสินค้าด้วยกันว่าเอาละเจรจาทางนู้นสำเร็จหรือไม่ไม่รู้แต่ทางนี้เรามาหาทางลดต้นทุนด้วยการแลกของคำว่าแลกของเนี่ยถ้าเป็นของชิ้นน้อยๆเขาเรียก barter แต่พอเป็นประเทศใหญ่ๆเขาเรียก account trade คือเอาบัญชีมาลบกันเลยซึ่งมันทำให้เราไม่เสียเงินตราต่างประเทศขณะเดียวกันเราก็สามารถที่จะเติมเต็มความต้องการในประเทศได้ต่อไปอันนี้อ้างสหรัฐได้เพราะถ้าเกิดอยู่ดีทำเนี่ยบางทีประเทศต่างๆก็ไม่อยากทำเพราะอยากได้ตังค์ใช่ไหมแต่อันนี้มันจำเป็นละอันดับ3เนี่ยที่ใช้ประโยชน์ได้ก็คือว่าเรามีสินค้าหลายอย่างที่เราก็จะต้องซื้อจากจีนโดยความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดแต่พอมีปัญหาสหรัฐขึ้นมาเราก็มีข้ออ้างที่จะซื้อจากสหรัฐด้วยแน่นอนตอนนี้ว่ากันว่าหัวเว่ยเนี่ยเหนือกว่าซิลิคอนแวลลีย์ละโดยเฉพาะเรื่อง AI เราก็จะซื้อ AI จากจีนแต่ขณะเดียวกันคำว่าด้อยกว่าของสหรัฐคือด้อยกว่าแค่ชั้นเดียวในเมื่อบังคับไปซื้อเราก็ซื้ออันนี้มาด้วยแล้วใครได้ประโยชน์อะในจีนกับสหรัฐเนี่ยหาสินค้าของอีกคนนึงยากมากเพราะมันเป็นศัตรูกันโดยตรง แต่ประเทศไทยบริโภคได้ทั้งคู่ถูกไหมนี่คือประโยชน์มหาศาลเรายังไม่เข้าสู่ AI อ่ะทำไมเราไม่เอา AI เลือกระหว่าง AI จีน AI สหรัฐมาดูผลแล้วเอาที่ดีที่สุดมาใช้อย่างตอนนี้หน้าระบบหน้าอ่านหน้าของจีนดีที่สุดแต่สหรัฐทำตาดีที่สุดถ้าเรามีทั้งคู่เราก็สามารถประกอบส่วนได้ได้สินค้าใหม่เลย เพราะนั้นเนี่ยผมคิดว่าการคบกับสหรัฐโดยเฉพาะปัญหาภาษีใหม่เนี่ยเราจะต้องยกตัวเองขึ้นจากความเดือดร้อนเรื่องตัวเลขมาสู่เรื่องปากท้องของคนจริงๆเอาพูดกันตรงๆอะสินค้าที่ถูกตีตลาดจนกระทั่งผู้ประกอบการแทบตายราคามันตกมากถามจริงๆว่าเดือดร้อนทั้งประเทศจริงหรือเปล่าผู้บริโภคได้ประโยชน์ถูกป่ะแต่ผู้ประกอบการจะตายเอาเพราะนั้นรัฐบาลเนี่ยต้องหาดุลยภาพระหว่างผู้ประกอบการกับผู้บริโภคมันไม่ได้เดือดร้อนกันหมดนะมันขัดผลประโยชน์กันอยู่นะผู้ประกอบการเนี่ยอยากจะมีกำไรแต่ถ้าหากว่าไม่มีกำไรถูกตีหมดผู้บริโภคก็ได้ซื้อของถูกเหมือนจีนเคยทำอยู่ช่วงหนึ่งจนกระทั่งไปไม่รอดแล้วต้องเรียกทุนกลับเช่นเราบอกว่าไปซื้อที่โรงเกลือไปซื้อที่ชายแดน ไฟฉายอันละ10 บาทปากกาด้ามละ3 บาทอะไรเงี้ยเพราะตอนนั้นจีนต้องการจะเปิดตลาดโดยไม่ต้องคิดต้นทุน ซึ่งคนในประเทศมันจะมีกลุ่มประชาชนและผู้ประกอบการ ถ้าหากรัฐบาลตั้งเข็มไว้ว่าทั้งหมดนี้เพื่อให้ผู้บริโภคได้ประโยชน์ก่อนสมมตินะเพราะจำนวนมากกว่า และหาทางช่วยผู้ประกอบการ redirect หรือเปลี่ยนทิศทางของการประกอบการทีละรายทีละรายไป ถ้าถามผมเนี่ยถ้าต้องเลือกนะไม่ได้เลือกให้คนดาวนะแต่ว่าผมเลือกผู้บริโภคก่อน ไม่ใช่เพราะคะแนนเสียงในการเลือกตั้ง แต่เป็นเพราะว่าผู้ประกอบการนั้นมักจะมีความสามารถในการปรับตัวมากกว่าประชาชน ประชาชนไม่ค่อยมีทางเลือก เขาก็ซื้อของตามตลาดที่อยู่ปากซอย แต่ผู้ประกอบการซอสมาจากไหนก็ได้ ความสามารถกว้างกว่า เพราะนั้นกลุ่มนี้ก็บอกว่าลำบากเลยได้ช่วยได้ช่วย แต่รัฐบาลต้องตั้งกองขึ้นมาเลย ระหว่างกระทรวงอุตสาหกรรม กระทรวงการคลัง กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงดีแม้แต่อว ซึ่งทำงานวิจัย เอามากองรวมกันเลยว่ามีอันนี้ให้เขา ใครมาเอาก่อนไหม อย่างกระทรวงอุดมศึกษาเนี่ยอวที่เราเรียกเนี่ยนักการเมืองบอกโอ้โหไม่ค่อยมีอะไรไม่อยากไปไม่ตื่นเต้น แต่เราไปดูสิอวมีงานวิจัยระดับสุดยอดมูลค่าไอเดียในนั้นเนี่ยน่าจะเป็นแสนแสนล้านหรือเป็นล้านล้านถ้าดึงออกมาใช้ประกอบการ หรือให้ผู้ประกอบการตอนนี้มีโอกาสได้เข้าถึง เพื่อที่จะเปลี่ยนทิศทางการประกอบการ ก็จะพาประเทศไทยไปอีกชั้นนึงคือที่พูดยาวนิดเพื่ออยากให้ใช้ประโยชน์จากตรงนี้ด้วยไอ้เจรจาก็เจรจาไปไอ้ใช้ประโยชน์จากประโยชน์ก็ใช้ไปพูดง่ายๆคือเราจะเอาได้ทั้งสองทางปรับได้ก็ดี ปรับไม่ได้ก็ไปทางนี้ แล้วกว่าจะเจรจาเสร็จเป็นปีทางนี้ก็ปรับไปก่อน เราจะได้ไม่ตาย คือทรัมป์เนี่ยมีเวลาทั้งหมดก็ 4 ปี ไม่เกิน 8 ปี ที่จะเป็นประธานาธิบดี ถ้ามองตั้งธงตรงนี้ก็คือว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นและอยู่ตลอดไป และโดยดูผลกระทบจากในสหรัฐแล้วเช่นราคาสินค้าและบริการเพิ่มขึ้นเพราะของมันน้อยลง มันอาจจะยิ่งเร็วกว่านั้น เพราะว่ากว่าเราจะรู้ว่าประชาชนจะเอาทรัมป์ไม่เอาทรัมป์ถึงต้องรอ 4 ปี แต่ระหว่าง 4 ปีมันมีแบ่ง 2 ปี ก็เลยมีการเลือกตั้งกลางเทอมของประธานาธิบดี ซึ่งไม่ได้เลือกตัวประธานาธิบดี แต่เลือกตัวสมาชิกสภา ซึ่งจะมีผลต่อการบริหารงานประธานาธิบดี คือสมาชิกวุฒิสภาแล้วก็สสสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ประมาณครึ่งสภา หรือ2 ใน 3ของสภา พูดง่ายๆคือปลายปีอะไรปลายปี 69 เราก็รู้แล้วว่าทรัมป์จะไปรอดไม่รอด ถ้ามันจะเปลี่ยนนโยบายภายใน 2 ปีนั้น หรือก่อนนั้นเพื่อให้พวกนี้รับเลือกตั้ง เพราะถ้าหากว่าวุฒิสภากลายเป็นของเดโมแครตสมาชิกสภาผู้แทนเป็นของเดโมแครตก็แปลว่าพวกนี้สามารถจะร่วมมือกันและทำให้ทรัมป์เป็นอัมพาตได้ ส่งกฎหมายอะไรมาก็คว่ำส่งมาก็คว่ำเพราะฉะนั้นทรัมป์จะมีอำนาจสูงสุดจริงๆเนี่ยตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงปลายปี 69 เท่านั้นเอง อันดับ 2 ก็คือว่าเราอย่างที่กลับมาที่เดิมว่าเราได้ประโยชน์บ้างหรือเปล่า อย่าลืมว่าเกมเศรษฐกิจเนี่ยความเสียเปรียบของคนหนึ่งมันมักจะเป็นประโยชน์ต่ออีกคนหนึ่งเสมอ มันไม่ค่อยมีเสียหรือได้นะครับ มันจะเป็นคนละด้านเหมือนเราซื้อลอตเตอรี่อย่างเงี้ยแล้วก็ไม่มีใครซื้อเลขที่เขาบอกไม่ดีอ่ะสุดท้ายโอกาสที่เจ้าของแผงจะถูกลอตเตอรี่มีมากกว่า เพราะมันเหลือมากกว่าใช่ไหมเงินมันออกมา ผมเคยไปปั่นลอตเตอรี่บอก00โดนด่าทั้งเมืองเลยแต่แล้วไม่คนเจ้าของแผงรวยหมดเลยเพราะไม่มีใครซื้อ00ผมเรียนหนังสือในอเมริกาเคยสอนเคยอยู่ เรานึกว่าประเทศที่อยู่กับความเป็นมหาอำนาจอันดับหนึ่งเนี่ยแปลว่าแหมมันก็ต้องสูงไปด้วยไฮโซไปด้วยใหญ่ไปด้วย รองประธานาธิบดีคนปัจจุบันของสหรัฐเนี่ยที่ชื่อเจดีแวนซ์อายุแค่ 40 นะทรัมป์เลือกเป็นผู้สมัครร่วมและเป็นรองประธานาธิบดีเจดีแวนซ์เนี่ยที่ดังมาเพราะเขียนหนังสือเล่มหนึ่งชื่อ Hillbilly Elegy เล่าถึงคนจนผิวขาวนะ White Trash คนจนที่อยู่กลางประเทศอย่างเท็กซัสหรือมิสซิสซิปปีหรือแคนซัสหรือมิสซูรีหรือเนวาดาพวกนี้คือพวกที่เลือกทรัมป์คือคนจนเหล่านี้เป็นคนจนที่ใช้ชีวิตเหมือนกับคนผิวสีที่อยู่ตามชายขอบผู้ที่อยู่โดยที่บางทีไม่รู้เลยว่าโลกข้างนอกเขาอยู่กันยังไงทำไมอยู่ดีประเทศอื่นที่เคยเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนเนี่ยวันนี้กลับกลายมาจอคอหอยละกลับกลายมาใหญ่ละรวยละพวกนี้ก็เลยเริ่มรู้สึกถึงภัยคุกคามแล้วทรัมป์เนี่ย tap เอาตรงนี้ทรัมป์พูดว่า America first ก็เลยมีคนมาลองจริงๆไม่ใช่ America first white first คือรักษาความเหนือกว่าของคนผิวขาวเมื่อคนผิวขาวนี่คือ God เลยแล้วคนผิวสีอื่นก็เป็นลูกน้องตามมาเดี๋ยวนี้ลูกน้องจะเริ่มขึ้นมาแล้วแล้วพวกนี้ไม่รู้จะไปยังไงแล้วไม่ทันละแล้วเห็นทรัมป์เป็นเทพเจ้าเป็นนี่คือคนผิวขาวที่ถูกหลอกกลุ่มสุดท้ายพอถึงเวลากลุ่มนี้จะมารู้ตัวเอาก็ต่อเมื่อว่าไข่มันเริ่มหายจากตลาดต้องเริ่มไปเอานมกระป๋องมาชงให้ลูกกินเหมือนกับที่เราเคยทำในประเทศด้อยพัฒนาแต่ทำให้เด็กโตมาแล้วสมองไม่พัฒนาเท่าที่ควรจากเดิมซึ่งอเมริกาเป็นประเทศเหลือเฟือตอนนี้ก็ต้องเริ่มซื้อเป็นระวังระวังมากขึ้นในขณะซึ่งแม้แต่ในประเทศไทยเราก็มีตัวเลือกด้านสินค้าและบริการมากขึ้นคือพูดง่ายๆว่าเรากำลังกลายเป็นคนที่รวยกว่าคนผิวขาวโดยไม่รู้ตัวเพราะอเมริกามันถึงต้องมาเล่นเกมนี้แต่ในเมื่อเรามีของแลกแล้วก็เจรจาให้มันดีตามยุทธศาสตร์ให้ความสำคัญกับการปรับตัวอย่ารีบตื่นเต้นบางอย่างมันมีประโยชน์ภาษาอังกฤษมันมีประโยคนึงคือ blessing in disguise เขาเรียกว่าของดีที่ซ่อนเร้นคือมันมาเหมือนข่าวร้ายอะแต่มานั่งคิดอีกทีมันดีนี่หว่า